วและขัวห้ำหอม นี่คืออันใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันเก่าก็พร้อมกินแล้วก็มี หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ ซื้อเพิ่นก็แพง เฮาก็จัดเก็บไว้ถ้ากิน พอประมาณ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ บ่เคยเฮ็ดปลาแดกได้จักเทื่อจ้า ปีนี้ได้ปลาแดก มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้มันเป็นแล้วนี่ มีถังถังขนมเป่าๆก็เอามาไว้เก็บไว้ เอาเองเลย ด้วยความเพียรความพยายามเนาะจ้ะเนาะ ในที่สุดก็มีปลาแดกปลาร้ากิน ปรุงปลาแดกก่อนเนาะจ้ะเนาะ อืมปรุงปลา หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ สิได้ใส่แกงสิได้ ปิ้งย่างกินแล้วนี่ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ มาเด้อมาเด้อมาเอาปลาแดกไปกินเด้อผู้ใดอยาก <laughs> ปลาแดกไว้ถ่ายกินก่อน ปรุงแปลงไว้โอ้ดีคักดีคัก ขัวเขาจะ มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้มันเป็นแล้วนี่ คือหยังนี่ ปลาขาวซอย เป็นแล้วตัวนี้ได้ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ ตัวนี้สิอัดไหมนี่ จัดเก็บ เล็กๆน้อยๆเนาะ ในที่สุดก็มีปลาแดกปลาร้ากิน ปรุงปลาแดกก่อนเนาะจ้าเนาะ อืมปรุงปลาเอาเองเลย อืมด้วยความเพียรความพยายามเนาะจ้าเนาะ เอาเองเลย อืมด้วยความเพียรความพยายามเนาะจ้าเนาะอยู่พอได้กิน ได้สองกระปุก หนึ่งปีที่ผ่านมาก็กินได้ หากระปุกมาอัดก่อน แซ่บหอม <laughs> คือหยังนี่ ปลาขาวซอย เป็นแล้วตัวนี้ได้ แซ่บหอม <laughs> แซ่บหอม <laughs> ข่อยบ่ได้ซื้อแล้ว ข่อยซื้อมาข่อยยังเฮ็ดหล่นข่อยยังเครียดข่อยยังเหลือใจ <laughs> แกะใส่กระ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ วิถีบ้านบ้าน ได้ปลาน้อยมากก็สะสม หากระปุกมาอัดก่อน ปุก จำเทถิ่มเบิด จำนี่ละจ้า ขอบคุณผู้แวะมาขอบคุณผู้รับชมนะคะ วิถีบ้านบ้าน ได้ปลาน้อยมากก็สะสม ไว้แต่ยัดไว้แต่อัดปลาร้าปลาเจ้าเนาะจ้าเนาะ เป็นตาแซ่บ ขัวข้าวหอมหอมแซ่บคัก มาเด้อมาเด้อมาเอาปลาแดกไปกินเด้อผู้ใดอยาก <laughs> จัดเก็บ เล็กๆน้อยๆเนาะ ไว้แต่ยัดไว้แต่อัดปลาร้าปลาเจ้าเนาะจ้าเนาะ เป็นตาแซ่บ ขัวข้าวหอมหอมแซ่บคัก ปุก จำเทถิ่มเบิด จำนี่ละจ้า ขอบคุณผู้แวะมาขอบคุณผู้รับชมนะคะ ตัวนี้สิอัดไหมนี่ กระปุกนี่แหละนี่แดกไว้ถ่ายกินก่อน ปรุงแปลงไว้โอ้ดีคักดีคัก ขัวเขาซื้อเพิ่นกะแพง เฮาก็จัดเก็บไว้ถ้ากิน พอประมาณ บ่เคยเฮ็ดปลาแดกได้จักเทื่อจ้าปีนี้ได้ปลาแดก หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ กระปุกนี่แหละนี่นี่ถ้วยนี่เป็นแล้วหอมขนาด เป็นตาจ้ำตาจิ้ม ตัวนี้สิอัดไหมนี่ แดกไว้ถ่ากินก่อน ปรุงแปลงไว้โอ้ดีคักดีคัก ขัวเขาจะ อยู่พอได้กิน ได้สองกระปุก หนึ่งปีที่ผ่านมาก็กินได้ ตัวนี้สิอัดไหมนี่